สวัสดีค่ะ lifestylebytatikul ค่ะ วันนี้คลิปนี้นะคะจะพูดถึง One Day Trip นะคะ ในเมืองปาย อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ตามวิถี Slow Life ของเมืองปายนะคะ เช้ามาเราก็มาที่ร้านขนม ล็อกนายายต่อมนะคะ เพื่อใส่บาตรตอนเช้านะคะ โดยซื้อขนมล็อกนาร้อนๆใส่บาตรพระที่มาบิณฑบาตตอนเช้าค่ะ เริ่มตั้งแต่ประมาณ 6:30 นจนถึงประมาณ 7:30 นค่ะ ซึ่งร้านยายต่อมขนมล็อกนาอยู่ไม่ไกลจากถนนคนเดินเมืองปายนะคะ ระหว่างที่รอพระมาบิณฑบาตค่ะ ดิฉันก็ได้เดินไปที่ที่ว่าการอำเภอเมืองปายค่ะ ในตอนเช้ามืดนะคะ แล้วก็ในฝั่งตรงข้ามของที่ว่าการอำเภอเมืองปายมีบ้านหลังหนึ่งค่ะ เก่าแก่โบราณแต่ดูสวยงามมาก ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเห็นจากที่ป้ายว่าเป็น บ้านพักนายอำเภอเมืองปายค่ะ หลังจากเราใส่บาตรพระเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มีแผนนะคะที่จะเดินทางไปยังโป่งน้ำร้อนท่าปายค่ะ เพราะผ่านปายหนาว0 องศาแล้ววันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิวันนี้นะคะ ตอนเช้านะคะประมาณ6โมงอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสค่ะ จุดต่อไปนะคะเราจะเดินทางไปที่โป่งน้ำร้อนท่าปายค่ะ เราเดินทาง จากตัวเมืองอำเภอปายนะคะ ไปยังโป่งน้ำร้อนท่าปาย ใช้เวลาขับรถนะคะ อย่างระมัดระวังประมาณ 25 นาทีค่ะ ระหว่างเดินทางนะคะ สังเกตดูจะมีคนปั่นจักรยาน มีรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ ขี่มาในบริเวณนี้ แต่เพียงเล็กน้อยค่ะ ทำให้เราสงสัยเหมือนกันนะคะว่าโป่งน้ำร้อนท่าปายนั้นจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ในนั้นมากน้อยแค่ไหนค่ะ ระหว่างทางที่จะไปโป่งน้ำร้อนท่าปายนั้นนะคะ ก็จะเห็นแคมป์ช้างเต็มไปหมดค่ะ และช้างก็อยู่ในแคมป์ทั้งนั้น แสดงว่าจำนวนนักท่องเที่ยวน้อยลงมากๆนะคะ ทำให้ช้างนั้น ต้องอยู่ในแคมป์นะคะ ไม่ได้ออกไปทำกิจกรรม นี่ก็เป็นอีกแคมป์ช้างหนึ่งนะคะ มีช้างอยู่ในแคมป์ 4-5 เชือกนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่านร้านค้าของชุมชนนะคะ เท่าที่ผ่านเส้นทางนี้นะคะ จะพบว่ามีแคมป์ช้างอยู่ 3 แคมป์นะคะ ซึ่งครั้งหน้านะคะ วางแผนกิจกรรมเกี่ยวกับแคมป์ช้างได้เลยค่ะ
หากเพื่อนๆชอบฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง tatikulchaiwun Channel ค่ะ
เราสังเกตดูต้นไม้ข้างทางนะคะ เริ่มจะเข้าสู่หน้าแล้งนะคะ คือในเดือนเมษายนนะคะ คือฤดูร้อน ต้นไม้เริ่มแห้งนะคะ แต่ยังมีเขียวบ้างเป็นประปรายค่ะสังเกตดีๆนะคะว่าธรรมชาตินี่ช่างสวยงามมากนะคะ ภาพบางภาพบางช็อตน่ะอย่างกับรูปวาดเลยค่ะ เช่นภาพนี้เป็นต้น
เส้นทางไปโป่งน้ำร้อนท่าปายนั้นเส้นทางดีมากค่ะ ไม่มีเขามากมายนะคะ แล้วก็ ถนนหนทางดีมาก แต่ขับด้วยความระมัดระวัง ตอนนี้เราใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะคะ แต่ที่ฉันมองไปข้างหน้านะคะ เห็นเพียงรถนักท่องเที่ยวเพียง1คันเท่านั้นค่ะ น่าแปลกใจเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะลงไปค้นหานะคะ ที่ศูนย์ให้ข้อมูลนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมนักท่องเที่ยวถึงเลี้ยวรถกลับ อ่านป้ายประกาศก่อนนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกปิดปรับปรุงชั่วคราวเนื่องจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ เป็นอันว่าเรามาถึงโป่งน้ำร้อนท่าปายนะคะ แต่ไม่มีโอกาสได้ชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติค่ะ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์วิถีชีวิต slow life ในเมืองปายนะคะสำหรับการมาทริปนี้ค่ะ เราเดินทางกลับเข้าเมืองนะคะ จุดต่อไปคือร้านกาแฟเข้าท่าค่ะ เพื่อพักผ่อนในวันนี้ค่ะ ร้านกาแฟเข้าท่าสาขานี้ตั้งอยู่ ใกล้กับสถานีตำรวจอำเภอปายนะคะ ในเวลานี้คงต้องดื่มกาแฟเย็นนะคะ เพื่อให้ร่างกายตื่นตัวและสดชื่นค่ะ กาแฟเข้าท่าสาขานี้จะมีมุมถ่ายรูปมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเล่นกันดีกว่านะคะ Lifestyle by Tatikul ค่ะ ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง tatikulchaiwun Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ